คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆ มาเด็ดหน่อ อิชินอปซิส พิงค์แองเจิ้ล เพื่อนำไปขายกันค่ะ สกุลอิชินอปซิสจัดเป็นแคคตัสที่แตกหน่อง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยค่ะ หน่อที่ออกมาเยอะๆแบบนี้นะคะ เราจะเด็ดเพื่อนำไปขยายพันธุ์ก็ได้ หรือจะนำไปจำหน่ายก็ได้ ได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็ควรจะต้องเด็ดออกจากต้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นแม่ของเขาเนี่ยโตช้าและไม่ออกดอกให้เราได้เห็นด้วย ก่อนที่เราจะเด็ดหน่ออิชินอปซิสนะคะ นกแนะนำให้สวมถุงมือหรือว่า กระดาษรองนะคะ เพราะว่าเจ้าหนามของอิชินอปซิสค่อนข้างที่จะแหลมค่ะ แหลมแล้วก็คมตำมือเจ็บมากๆเลยนะคะ หน่อที่เราเด็ดออกมาแบบนี้ บางหน่อก็ยังไม่มีรากนะคะ แต่ว่า รากของเขาเนี่ยมาเร็วมากๆเลยค่ะ อย่างที่นกบอกไปว่าการขยายพันธุ์สายพันธุ์นี้ทำได้ง่ายค่ะ อธิบายให้เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่รู้จัก อิชินอปซิส พิงค์แองเจิ้ล นะคะ ทำไมถึงราคาค่อนข้างสูงกว่า อิชินอปซิส ทั่วไป เพราะว่าดอกของเขานะคะ เป็นสีดอกที่สวยสีชมพู เกือบจะเข้มเลยค่ะ จัดเป็น อิชินอปซิส ที่ได้รับความนิยมมากกว่า อิชินอปซิส ที่ให้ดอกสีขาว หากเราจะทำจำนวนของ อิชินอปซิส เพื่อจำหน่ายนะคะ ถ้าเราทราบสีดอกของสายพันธุ์หรือว่าต้นนั้นนะคะ ก็จะทำให้การจำหน่ายการขายของเราเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ หากเราจะขายแบบนี้นะคะ ก็ยังมีคนที่ต้องการจะซื้อเหมือนกันนะคะ ขายง่ายเหมือนกัน เพราะว่า คนที่เขาซื้อไปเนี่ย เขาก็สามารถนำไปปักชำได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องขายเฉพาะที่ปลูกลงกระถางแล้วมีรากก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ราคาในการจำหน่ายก็จะถูกกว่าราคาที่เราปักชำลงในดินแล้วมีรากแล้วเล็กน้อยค่ะ สำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นขายแคคตัสนะคะ ก็ลองเริ่มต้นจาก ที่แบบง่ายๆนะคะ เล็กๆแบบนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ เน้นที่ให้หน่อง่าย แล้วก็มีดอกที่สวยนะคะ ตลาดของการขายแคคตัสหรือว่าผู้ที่หาซื้อเนี่ยก็ยังต้องการอยู่เยอะค่ะ หนึ่งหัวไม้ที่เราลงทุนซื้อนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ปล่อยไว้เลี้ยงไปหนึ่งปี ก็สามารถคืนทุนกับต้นแม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีกำไรด้วยนะคะ หลักการนี้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะสายพันธุ์อิชินอปซิส แต่สำหรับทุกสายพันธุ์ที่สามารถให้หน่อได้ง่ายนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นสายพันธุ์โลบิเวีย หรือว่าสายพันธุ์จิมโนที่สามารถออกดอกได้ง่ายนะคะ และก็ให้หน่อได้ง่ายด้วย ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้นะคะ นกได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เลี้ยงผ่านไปหนึ่งปี นกเด็ดหน่อขาย จำหน่ายในราคาหน่อละ สิบ บาท ขายสัก ยี่สิบถึงสามสิบ หน่อ ก็จะคืนทุนต้นแม่แล้วค่ะ อันนี้นกให้เป็นคอนเซปต์ไว้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะขายแคคตัสเป็นรายได้เสริมหรือว่าที่บ้านมีนะคะ แล้วออกหน่อมาแบบนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรู้เกี่ยวกับต้นเขานะคะ ต้นแม่ว่าให้ดอกสีอะไรนะคะ เลี้ยงกี่ปีถึงจะออกดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่เราจะต้องตอบลูกค้าได้นะคะ ความรู้พื้นฐานนั่นเอง หน่อที่อยู่ลึกๆนะคะ เราไม่สามารถใช้มือเด็ดได้ถึงก็สามารถใช้ฟอร์เซปคีบแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากนะคะสำหรับการเด็ดหน่อเพื่อจำหน่ายหรือว่าเพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ เราก็จะเลือกหน่อที่ใหญ่ๆเพื่อจำหน่ายนะคะ ส่วนหน่อที่ยังเล็กๆเนี่ยก็ให้ต้นแม่เขาเลี้ยงไปสักพักนะคะ ได้ขนาดที่เหมาะสมก็ถึงนำไปจำหน่ายได้ค่ะ บางหน่อนะคะ ถ้ามีรากติดมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากค่ะ ปลูกง่ายแน่นอนนะคะ แต่สำหรับสายพันธุ์นี้นกเชื่อว่าปักชำยังไงนะคะ ก็มีรากออกมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นแม่สองต้นของ Pink Angel นะคะ สามารถให้หน่อเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ได้หนึ่งจานเลยทีเดียวนะคะ ราวๆจำนวน สามสิบ หน่อนะคะ ส่วนหน่อเล็กๆที่ยังอยู่บนต้นแม่เนี่ยอีกสัก สองถึงสาม เดือน เราก็สามารถเด็ดจำหน่ายหรือว่าขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปเด็ดหน่อ อิชินอปซิส พิงค์แองเจิ้ล ไปขยายหรือเพื่อจำหน่ายค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะหารายได้เสริมจากแคคตัสนะคะ การเด็ดหน่อไปขายเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ